สวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่เรากำลังจะไป เยอรมันแล้ว ตอนนี้กี่โมง7 โมงประมาณ7 โมงครึ่งนะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นเนี่ยให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึง นี่พระอาทิตย์ขึ้นตอน7 โมงครึ่งสวยมากเลยมันตรงกับถนนที่เราอยู่พอดีเลย นี่ ตรงฝั่งทางนู้นนะคะ ฝั่งทางนู้นจะเป็นทะเล แต่ว่า <laughs> เป็นทะเลที่แบบว่า <laughs> เล่นไม่ได้นะมันหนาว <laughs> ก็เดินไป ชมวิวได้ แต่ว่าคลิปอาจจะมีเสียงนิดนึงนะ เพราะว่าลมมันจะพัดอะไรประมาณนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่เยอรมันแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นเมืองเพลนสเบิร์กนั่นเองนะคะ ขับรถมา 3 ชั่วโมงเนาะจากเมืองที่เราอยู่ ที่เดนมาร์กชื่อว่าบล็อกฮูสนะคะ ก็จริงๆตรงเนี้ยมันข้ามชายแดนมาแค่ประมาณ 5 นาทีเองนะ <laughs> มันก็มาถึงจุดที่เขาเรียกว่า สแกนดิเนเวียนพาร์คอะค่ะ ก็เหมือนเป็นจุดแบบช้อปปิ้งซื้อของเนาะ แล้วก็ร้านที่เราจะเข้าไปก็คือร้านนี้ ร้านแรกนะคะ จะเป็นร้านขายแบบว่าอุปกรณ์ เกี่ยวกับการขี่มอเตอร์ไซค์พวกเสื้อผ้าหมวกกันน็อกอะไรประมาณนี้ นะ ตรงนี้จะเป็นโรงแรมที่แบบว่าราคาถูกหน่อยชื่อว่า iBreeze Budget นะสำหรับคนที่แบบเดินทางเที่ยวยุโรปขับรถเที่ยวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็หาโรงแรมถูกๆพักได้ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันนะคะ เดี๋ยวไป ไม่มีแขกไม่มีคนเลย <laughs> นี่เราเจอกระจกบานใหญ่นะคะ ระหว่างรอเราก็เช็ค outfit ของเรานะคะ ก็เสื้อเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วในคลิป vlog ล่าสุดก็คือเป็นเสื้อคอเต่าสีดำนะคะ กระโปรงยีน เป็นกระโปรงยีนผ่าหน้านะ แล้วก็เลกกิ้งสีดำเป็นเลกกิ้งคล้ายๆแบบเป็นถุงน่องเลกกิ้งอะค่ะที่หนาหน่อย นะแล้วก็รองเท้าตกลงเปลี่ยนเอาเป็นคู่บูทสั้นมา เพราะว่าเราเช็คสภาพอากาศแล้วมันตอนนี้อากาศประมาณ 4-5 องศานะคะ ก็ไม่ได้แบบหนาวมากนะ ก็เลยแบบเปลี่ยนเอาคู่นี้มาดีกว่า นี่เราเจอของที่เราชอบแล้วอันนี้ นี่ใส่เวลาที่แบบว่านั่งมอเตอร์ไซค์อะไรหรือว่าเล่นสกีเนาะ จำเลย นี่เราโชคดีมากเลยนะคะ เราเจอร้านขายอะไหล่รถของเรานะคะ ก็คือว่าโชว์ ต้องการซื้อของซื้ออะไหล่รถของแฟนด้วยนะคะ เราก็เลยจะแวะเข้าไปดูของนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ห้างแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นห้างซิตี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปช้อปปิ้งซื้อของกันในนั้นจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> ใหญ่นะคะ ก็ตอนนี้ลูกชายคนโตกำลังไปเอารถเข็นอยู่ต้องรอแป๊บนึง ตอนนี้เรามาถึง เดนมาร์กแล้วนะคะ อยู่ที่เมืองออลบอร์กเหมือนเดิม แล้วก็พักทานอาหารเย็นกันนะคะ ก็มาพักทานอาหารเย็นก็มาที่เดิมเป็นรีสอร์ทเป็นร้านสเต็กนะคะ ชื่อร้านเยนเซ่นเบรฟมูสนะ ก็เป็นร้านประจำที่เรามาทีไรก็จะต้องมากินที่นี่นะ ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทานอาหารเย็นกันนะก็
ถึงที่พักแล้วนะคะกำลังจะล้างหน้าแล้วก็มา สังเกต makeup ตัวเองว่าเฮ้ยแบบ ติดทนมากอะวันนี้คือแบบตุเลงตุเลงตลอนตลอนมากเลยทั้งวันนะ แต่งหน้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าอะแล้วก็เนี่ย 3 ทุ่มนะ มาดูสิแบบ คือแบบว่า makeup ตาเตออะไรยังอยู่นะ ส่วนหน้านี่คือ รองพื้นวันนี้ใช้ L'Oreal Infallible Matte แล้วก็ปากนี่ใช้ Anastasia นะ อันนี้กินข้าวไป ปากนี่เติมไปเมื่อตอนประมาณขากลับจากเยอรมัน แล้วก็แวะกินข้าวเย็น แล้วก็กลับมาเนี่ยก็กินขนมนุ่มนิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ย เนี่ยคือกำลังจะล้างหน้าไงตอน3 ทุ่มแล้วแบบมาดูกระจกก็บอกเฮ้ยหน้ายังแบบยังโอเคอยู่เลยว่าปะว่าปะ คือรองพื้นอาจจะไม่ได้แบบเนียนเป๊ะเหมือนตอนเช้าอะแต่คือก็หน้ายังดีอะก็เลยแบบ impress ชอบ สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะตื่นแล้วนะคะ ก็เมื่อคืนกลับมาถึงนี่ประมาณ กลับมาถึงที่พักนะคะ ประมาณ3 ทุ่มเนาะก็แวะทานข้าวอะไรกันที่เดนมาร์กที่เมืองออลโบกนะคะ ก็คือเป็นแวะซื้อกับข้าวด้วยอาหารด้วยของวันนี้นะที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อบิลกานะคะ ใครที่อยู่เดนมาร์กน่าจะทราบดีเนาะก็ตอนนี้กินอาหารเช้าเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังทานกาแฟนะคะ จะบอกว่า เมื่อคืนน่ะอุบิเหตุมากเลยนะ อยู่ดีๆก็ มี วันนั้นของเดือน สรุปแล้ววันนี้ไม่รู้จะได้ว่ายน้ำหรือว่าเล่นน้ำหรือเปล่านะเซ็งมากเลยนะ จริงๆอะอยากเล่นน้ำนะ แต่ก็เดี๋ยวไปดู เพราะว่าด้านนอกอะค่ะเขาจะมีร้านค้ามีร้านขายของเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจะไปเดินเล่นกันด้วยเผื่อมี เจออุปกรณ์ตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้เราสามารถเล่นน้ำได้ในขณะที่เรามีวันนั้นของเดือนนะ <laughs> นะคะแล้วก็นี่จะให้ดูนะคะ ของที่เราไปช็อปมาเมื่อวานนะ โชว์ไม่มีแบบว่าเวลาได้ถ่าย vlog นะ เพราะว่าแบบมัวแต่รีบซื้อของขนของอะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่า ของที่เราได้มาเมื่อวานนี้มีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นแบบอาหารแมวนะคะ อุ้ยไม่รู้มองเห็นปะนะ มันมืดนิดนึง ก็จะเป็นพวกอาหารแมวเป็นของใช้จุกจุกจิกจิกในบ้านล่ะค่ะ เป็น กระดาษทิชชู่เปียกนะ แล้วก็เป็น นี่ก็เป็นอาหารแมว นะคะ เป็นผงซักฟอก เป็นไอ้แท็บเล็ตที่เอาไว้ใช้ล้างกับเครื่องล้างจานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นพวกเครื่องดื่ม เป็นเป๊ปซี่ เป็นโค้กอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าของพวกเนี้ยคือที่อยู่ที่ทางเยอรมันเนี่ยจะราคาถูกกว่าเยอะ
คนถ้าเกิดว่าคนเดินทางกันแล้วแบบถ้าเกิดจะผ่านเยอรมันอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะแบบชอบซื้อของกันอะไรเงี้ยเป็นวัฒนธรรมหรือเปล่าไม่รู้นะ คือแบบว่า ไปเที่ยวเยอรมันแล้วก็เวลาจะกลับทีก็ต้องซื้อของแบบเต็มรถแล้วก็กลับอะไรประมาณนี้นะคะ
นี่มาถึงแล้วค่ะ จุดที่ มีร้านค้าขายเนาะก็จะเป็นแบบว่า เล็กๆนะคะ เป็นมีร้านเสื้อผ้า ร้านรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นจุดแบบว่า ให้คนมาเล่นกันตอนซัมเมอร์อะไรประมาณนี้มานั่งเล่นมากินไอติม ให้เด็กมาเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองบล็อกฮูสนะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กทางตอนเหนือของประเทศเดนมาร์กเนาะ
สรุปว่า เมื่อกี้ตอนที่ไป ช้อปปิ้งใช่ปะไม่เชิงไปช้อปปิ้งตอนที่ไปเดินเล่นน่ะ ก็ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ เป็นรองเท้าผ้าใบ ที่สำหรับแบบสามารถไปเดินเล่นในป่าได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็ได้ หาตัวช่วยนะคะในการ ใส่เล่นว่ายน้ำ ได้ในขณะที่มีวันนั้นของเดือนอะไรประมาณนี้นะก็เลยได้มาเล่นน้ำแต่จริงๆก็คงไม่ได้ว่ายน้ำเยอะอะไรหรอกค่ะ แต่ก็มานั่งชิลๆริมสระอะไรประมาณนี้มานั่งดูเด็กๆเล่นกันนะ
ตอนนี้เราก็จะเช็คเอาท์จากที่พักแล้วนะคะ ก็คือก่อนออกเนาะกฎระเบียบของการใช้ที่พักก็คือว่า ต้องทำความสะอาดคือเข้ามายังไงก็ต้องออกไปอย่างนั้น <laughs> หมายถึงว่าข้าวของที่อยู่ในนี้นะคะ ก็คือต้องมีการทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะคะ เช็ค ที่นี่จะ ต่างจากที่อื่นอย่างหนึ่งคือต้องจ่ายค่าไฟต่างหากนะคะ ฉะนั้นตอนที่มาเราก็ต้องจดมิเตอร์ไฟว่าตอนที่มาเลขที่เท่าไหร่ แล้วก็ ตอน
จะกลับเนี่ยมิเตอร์ไฟอยู่ที่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปจ่ายที่ตรง หน้าเคาน์เตอร์เนาะก็จะให้ดูความ ระเบียบเรียบร้อยนะคะก็เมื่อกี้เราก็จัดการเก็บของขึ้นรถกันไปหมดละ ก็ตรงนี้นะคะจริงๆเขาก็จะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดให้เนาะมีแบบว่า เขาเรียกเครื่องดูดฝุ่นนะ ก็เราก็จะจัดการเช็คว่าเราลืมของอะไรยังไงไหมนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่มีอะไรเสียหาย ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะขับรถไปที่ท่าเรือนะคะแล้วก็ขึ้นเรือรอบเที่ยงเนาะ นี่เมื่อกี้เราหิวใช่ปะเราก็เลยแบบว่าแวะปั๊มน้ำมันนะคะเพื่อที่จะซื้อ ของกินนิดนึงเนาะก็เลยปั๊มนี้เผอิญว่ามีร้านแบบมีอาหารเอเชียขายใช่ปะโชก็เลยสั่งสปริงโรลหรือว่าปอเปี๊ยะทอดไป2ชิ้น ซึ่งขนาดของปอเปี๊ยะทอด ใหญ่มาก เราไม่เคยเห็นปอเปี๊ยะทรงรูปทรงแบบนี้ <laughs> จะกินหมดไหมคะท่านผู้ชม กลับถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนนะคะก็ปลอดภัยดีนะคะใช้เวลาก็นั่งบนเรือก็3ชั่วโมงเนาะแล้วก็ขับรถจากที่พักของเราก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะรวมแล้วก็ออกจากที่พักประมาณ10โมงนะคะแล้วก็เรือออกประมาณเที่ยงนะคะแล้วก็กลับมาถึงบ้านประมาณ4โมงเย็นนะตอนนี้ก็จัดของเก็บของเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมทำอาหารเย็นนะคะแต่ว่าก็ก่อนจากกันนะก็เอามาเขาเรียกว่าอะไรให้ดู haul แล้วกันเนาะ mini haul มากเพราะว่าช็อปรอบนี้ไม่ได้ช็อปอะไรเลยนะคะก็ ของที่ได้มาจะมีแค่นี้ นะก็อันนี้เป็นของ Ritual นะคะเป็น body cream นะที่ได้บนเรือนะคะแล้วก็อันนี้ก็ได้บน tax free เหมือนกันได้บนเรือจะเป็นเซรั่มของ Clarins นะคะเป็น double serum นะเป็นเกี่ยวกับ anti aging อะไรประมาณนี้เพราะว่าเซรั่มโชว์หมดแล้วก็เลยแบบอยากจะลองเซรั่มใหม่ๆนะแล้วก็ อยากจะได้อะไรที่แบบช่วย aging อะไรประมาณนี้ก็เลยอยากลองตัวนี้นะเห็นหลายๆคนใช้แล้วบอกว่าดีนะคะแล้วก็ได้เป็น ยาทาเล็บของ OPI นะสี nude nude มาอันนี้ number ขออนุญาตอ่านก่อนนะคะ number ISL 22 มีชื่อแหละแต่ว่า ชื่อยาวนะ <laughs> ก็สวยดีแล้วก็ได้ อันนี้ที่เยอรมันนะคะได้ มาสคาร่าปัดคิ้วของ Essence นะแล้วก็บนเรืออันนี้เห็นเขามีลิปสติกของ L'Oreal ออกมาใหม่ไม่ใช่ออกมาใหม่หรอกเป็นรุ่น Super Rich คือบนเรือเพิ่งมีคือแต่ก่อนไม่มีไงเราก็เลยเห็นมันใหม่ก็เลยแบบ ซื้อมาทดลองนะใช้ไปแล้วรู้สึกไม่ค่อยชอบกลิ่นแต่สีสวยมากนะ แล้วก็ที่เยอรมันก็ไปได้
รองพื้นของ Maybelline Fit Me ตัว matte มา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นใหม่ของเขาหรือเปล่านะ ก็อยากลองนะ ก็เลยเอามาลองนะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะของ <laughs> Beauty Beauty ของเรานะ ส่วนใหญ่จะเป็นของพวกเด็กๆมากกว่าที่ไปซื้อมานะคะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ ก็ยังไงทริปนี้คงต้องขออนุญาตลาทุกคนไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดโอกาสหน้าได้ไปเที่ยวไหนอีกก็จะพาทุกคนไปเที่ยวอีกเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
I feel it coming, babe. I feel it coming. I feel it coming, babe. I know what you feel like.